REXIZSHOP REXIZSHOP ครับขายไอดีถูกๆ ไม่ว่าจะเป็น King Legacy Blox Fruits Anime Adventure และ All Star และยังไม่พอยังมีกดผลกดเกมพาร์มาอื่นๆอีกมากมาย หากใครสนใจก็ไปใช้บริการได้ที่ REXIZSHOP อยู่ข้างใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการด้วยล่ะ
โอเคครับ สวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมวัยรุ่น Blox Fruits ทุกท่านสำหรับคลิปที่แล้วขออภัยจริงๆครับ คือ คือผมลุกลี้ลุกลนมากเลยครั้งที่แล้วก็แบบผมเขียนสคริปต์มาไม่ดีพอนะ ก็ครั้งนี้เนี่ยผมจะมาสอนทำหมัดใหม่เว้ย ซึ่งมันผมขี้เกียจเรียกชื่อมันอะเออ มันเป็นศิลปะการต่อสู้แบบ อืมเฟี้ยวดีอะเออ ขอเรียกว่าหมัดปลิงแล้วกันนะเออรูปภาพเหมือนปลิงดีคุณผู้ชมจะเรียกอะไรก็เสนอชื่อได้ผมจะมันจะได้เรียกง่ายๆ ขอชื่อง่ายๆนะไม่เอาชื่อแบบหมัดแดงหมัดกูลหมัดเนซิโกจังไม่เอาเอาหมัดอะไรก็ได้เออหมัดหมัดกูลก็ได้แหละเออแต่แบบเออมันมีความเป็นกูลนี่หว่ามีค้างคาวนะโอเคผมจะมาสอนทำแบบคร่าวๆใครไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์ได้เลยฮะก็ผมกับกับลูกนิ้นเนี่ยผมจะมาพิมพ์ตอบนะครับว่าตรงไหนควรทำยังไงต่อนะขออภัยสำหรับคลิปเดียวแล้วจริงๆคือตอนนั้นคือแบบผมไม่ได้เขียนสคริปต์มาดีๆพอนะโอเคอย่างแรกครับคุณผู้ชมรู้จักรีเวียทานไหมอ่าเจ้าทะเลตัวใหม่นั่นเองนะครับซึ่งก่อนจะไปเนี่ยผมขอแนะนำครับให้ขึ้นไปข้างบนดีกว่าเนาะคือแบบมันเหมือนจะเจอง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะใครเป็นผู้รู้เนี่ยพิมพ์ได้ขอพิมพ์แบบไม่ว่าหรือขอสุภาพนะเออขอขอสุภาพและเป็นข้อมูลแบบให้คุณให้คนอื่นเนี่ยสามารถมาบอกต่อกันได้นะเออเอาแบบง่ายๆกันนะอันนี้ผมจะรีบสรุปเลยนะคุณผู้ชมเห็นไอตัวบักนี่ไหมฮะเออสปายเนี่ยอ่ะเรากดตัวนี้ฮะมันตอนนี้ไม่รู้เพราะว่าคือมันยังไม่เกิดมันยังใช้งานไม่ได้ครับคือรีเวทานยังไม่เกิดนั่นเองซึ่งผมจะบอกว่ามันเกิดทุกเกาะเลยหลังเกาะต้องขับไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมถนัดเกาะใหม่เนาะเพราะท่าเรืออยู่ตรงนี้ซึ่งเกาะอื่นอาจจะมีแต่ผมรู้สึกถนัดกับเกาะใหม่นะครับทั้งนั้นขอ setting เป็นเกาะใหม่เลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชมมีเกาะไหนที่มันทำง่ายเนี่ยก็บอกกันได้แล้วก็พิมพ์บอกเลยนะขอสุภาพนะฮะโอเคถ้าต้องจ่าย พันห้าร้อย fragment นะครับไปเป็นการแบบคุยกับมันเพื่อหาตำแหน่งรีเวทานซึ่งมันเป็นการบอกใบ้นะครับไม่ได้บอกตรงๆเนาะเออผมพูดผิดก็บอกด้วยนะเออผมไม่มั่นใจในตัวเองแล้วนะตอนนี้โอเคอย่างแรกครับถ้าคุณอยากจะทำหมัดใหม่เนี่ยใช่แหละครับก็ต้องไปล่ารีเวทานจริงไหมอ่าใช่อย่างแรกแต่ข้อสองอันเนี้ยคือไปห้าคนอะไม่ว่าเว้ยแต่สิ่งที่ควรเตรียมตัวคือเรือต้องเอาเรือใหม่ไปเท่านั้นครับถามว่าทำไมอ่านี่นะครับเดี๋ยวเรามาที่นี่ครับสำหรับเรือใหม่เนี่ยชื่อว่า Base Beast Hunter มิสเตอร์ Beast Hunter แล้วกันอ่า Beast Hunter ครับเห็นรูปร่างหน้าตาใช่ไหมครับอ่าข้อข้อพิเศษของเรือนี้คืออะไรไหมครับยิงสมอได้ใช่ครับคือเราผมกำลังจะบอกว่าอ่ะผมขอขึ้นวิดีโอนะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะอันนี้คือตอนผมไปตีรีเวทานกับของเพื่อนในดิสนะครับผมนะเอาเป็นว่าหลังจากตีเสร็จเนี่ยมันจะมีก้อนน้ำแข็งรูปหัวใจใช่ไหมครับก็เอาเรือใหม่เนี่ยอ่าขับไปฮะแล้วขอให้ยิงแม่นๆนะเออยิงสมอปักตรงหัวใจมันเว้ยเออหัวใจที่โดนแช่แข็งอยู่แล้วมันก็จะแบบมีปุ่ม อ่าปุ่ม ผมเรียกว่า log post ได้ไหมเออปุ่มเข็มทิศเนี่ยแหละฮะมันจะมันจะให้เรามาที่ติกิ Outpost นะครับเออเราก็ต้องขับเรือจากเกาะบิ๊กมัมซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเราจะไปอยู่ phase สี่ตรงนู้นทำไม แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ลากมาที่นี่นะครับเออลากกลับมาเกาะนี้เลยนะ ลากกลับมาเสร็จเนี่ยตามผมมาเลยมา คือคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ Leviathan Heart หรือหัวใจของ Leviathan นั่นเองซึ่งผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะถ้าไม่ขึ้นเนี่ยบอกได้นะผมจะได้รีบไปแก้นะครับผมนะคือ คือผมแบบรีบลงคลิปเพราะว่าผมจะลากเก็บเพิ่มนะเพราะว่าจะเอาไปทำเรือจะได้ช่วยคุณผู้ชม ทำหมัดใหม่ใน stream นะเออถ้าว่างนะเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่าเอาเป็นว่ามันจะมีทางลับนะครับเดี๋ยวผมรีบไปเลยอ่า เดี๋ยวเอา setting เนี่ยอ่ะคุณผู้ชมจำเขตจำตรงนี้ได้ใช่ไหมที่ทำสมอเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งขวานะครับอ่ะมาตามมา ก็คืออยู่ฝั่งขวาของเรือเติมนั่นเองอ่ะ มันจะมีทางลับอยู่ที่นี่เนาะถ้าจำไม่ผิดนะนะ อ่ามานี่มานี่มาตามมาตามมา นี่ครับห้องคุกร้ายแห่งหนึ่งนะครับก็ตามเข้ามาเลยเออตามเข้ามานะครับคุณผู้ชมเห็นนี่ไหมครับบักเนี่ยแน่แหละครับ ชาฟิใครก็ไม่รู้นะครับเราก็คุยกับพี่แกเลยอ่า คือก่อนหน้านั้นเนี่ย คือพี่แกเนี่ยจะให้ไปหาของเว้ยก็คือ Demonic Whip ซึ่งผมจะขึ้นรูปไปนะครับอ่าแล้วก็ Vampire Fang ยี่สิบ ชิ้นอ่ะฟังก่อน Demonic Whip ยี่สิบ จากเกาะ Haunted Castle ล่าที่เกาะ Haunted Castle โลกสามย้ำนะฮะใครถามใครก็ได้มาตอบแทนทีต่อมา ยี่สิบ Vampire Fang เขี้ยวแวมไพร์หาจากโลกสองถ้ำแถวแถวเรือผีย้ำโลกสองนะครับต่อมา Dark Fragment สองชิ้นจากหนวดดำย้ำหนวดดำโลกสองและชิ้นสุดท้าย Leviathan Heart หนึ่งชิ้นก็คือฆ่า Leviathan มันก็จะได้หัวใจมาถ้าลาก ฟังเอาใหม่เอาใหม่ เราฆ่า Leviathan ลากหัวใจน้ำแข็งเอากลับมาถ้าถึงเกาะใหม่ตามภารกิจแล้วจะได้หัวใจเข้ามาเลยนะฮะ อ่ะตามนั้น อ่ะแล้วจากนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีของครบเนี่ยมาคุยกับมันคุณจะผู้ชมเนี่ยจะเสีย ห้าพัน เบลีกับห้า เอ้ยห้าล้านห้าล้านย้ำห้าล้านเบลีกับ ห้าพัน fragment นะครับโอเคนะถ้าผมพูดผิดเนี่ยมันจะมีเทคมาพิมพ์นะครับเออเทคที่ผมเขียนไว้เองนะแต่ถ้าไม่ผิดเนี่ยมันก็จะถูกมันก็จะไม่มีขึ้นมานะครับโอเค เดี๋ยว เราได้บัตรใหม่แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวผมมารีวิว skill กันเลยดีกว่านะครับซึ่งผมว่าคุณผู้ชมหลายๆหลายๆคนเนี่ยจะเห็นหลายๆช่องรีวิวแล้วแต่ขอรีวิวหน่อยละกันช่องเราจะไม่น้อยหน้า skill Z ครับให้ดูดเลือดเลยฮะเออ นี่เป็นการดูดเลือดนะครับจากศัตรูนะถือว่าโคตรโกงอ่ะให้มันตีก่อน อ่าแค่นี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวอ่ะตีอีกตีอีกอ่ะ อ่ะ ดูเลือดนะครับนี่เพิ่มโคตรเยอะเอ้ย พี วี พี โคตรดีแล้วดูท่าฟันครับคือค่าเป็นผลพาเนี่ยคือสบายเลยฮะเนี่ยมันฟาร์มดีเนี่ยแหละครับข้อดีของหมัดนี้นะเนี่ยเห็นไหม มันต่อยแล้วมันไม่พุ่งไงเออแล้วมันต่อยโคตรเร็วนะครับเป็นหมัดที่ดีระดับหนึ่งเลยดีใน แบบโคตรดีเลยอะ skill X ครับเป็นการข่วนนะครับเออนี่กรงเล็บเหมือนหมัดสายฟ้าแค่ย้อมแมวนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับคือโคตรโกงเว้ยเนี่ย combo ได้เลยนะครับเออสองหมัดนี้นะอ่า เดี๋ยวผมจะ showcase อีกรอบนะ skill X อ่ะรอรอ โดนเป็นหมู่นะครับ โคตรโกงไหมล่ะต่อมา skill C ครับ คือพื้นที่อาจจะน้อยหน่อยนะ ก็คุณผู้ชมก็ช่วยก็ค่อยๆดูนะ skill C ครับ นี่ครับ เป็นการเรียกปลิง ขอเรียกปลิงนะฮะ อ่ะ นี่ครับ เป็นการทุบพื้นนะครับ ซึ่งมันจะมีวงกลมๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกค้างคาวหรือปลิงไม่รู้นะ เออ ไปไล่กัดนะครับ แต่ว่ามันมีปลิงด้วยแหละตอน พี วี พี นะ หน้าตาคล้ายๆ แต่ผมว่าเป็นค้างคาวมากกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวโชว์อีกรอบนะครับ อ่า เดี๋ยวนึง ผมจะเล็งตัวนี้นะคุณผู้ชม นี่ เหมือนปลิงไหม อ่า แล้วมันก็จะมาไล่จิกนะครับ เออ มันไม่ใช่ปลิงอ่ะ มันเหมือนเป็นค้างคาวมากกว่า หมัดก็เป็นค้างคาว จะเรียกผ่านฮาโลวีนก็ก็ได้นะ เออ เพราะว่ามันเป็นธีมฮาโลวีนอยู่นิดนึงนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ผมสอนละเอียดไหมขึ้นไหม ถ้ายังสอนไม่ละเอียดพอเนี่ย บอกผมได้นะ คลิปหน้าจะได้แก้ไขเร็วๆ คลิปที่แล้วผมเศร้าหลายเรื่องเลยแบบ อือหือ ผมน่าจะยังไม่ละเอียดพออ่ะ ก็ขออภัยจริงๆนะสำหรับคลิปที่แล้ว ก็คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับสำหรับหมัดใหม่นะ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆรีบพิมพ์เลย เออ เดี๋ยวผมกับลูกดิสผมเนี่ยจะมาช่วยๆกันตอบนะครับ เพราะว่าลูกดิสผมหลายคนเริ่มมันทำได้แล้วล่ะ แค่มันห่วงวิชากันไม่รู้ทำไม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะผมจะบอกแล้วกันนะครับว่าทำยังไงบ้างอีกรอบหนึ่งนะ เออ ผมพูดวกไปวกมาปะเนี่ย เออ ก็ขออภัยจริงๆนะครับ โอเค ขอย้ำครั้งสุดท้ายครับ อย่างแรก ผมขอแนะนำให้เอาเรือใหม่ไปเว้ย ถ้ามีของ craft ครบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมบอกของ craft เลยแล้วกันนะ อ่ะ คือคุณผู้ชมหลายคนน่าจะรู้แล้ว แต่บางคนก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมา Beast Hunter อีกรอบมา นี่ฮะ อันนี้ได้จากรีเวทาน คือเกรดของมันนะครับ ก็ต้องมี ยี่สิบ ชิ้นนะ อันนี้จากปลาปิรันย่าบินได้ที่มันช็อตสายฟ้าตีเราตอนอยู่ในแม่น้ำนู้นนะ อันนี้จากอ่า Terror Shark หรือบอสฉลามนั่นเอง อันนี้จากเรือผี ย้ำว่าเรือผีเรือธรรมดาไม่ได้นะ อ่า อันนี้เขี้ยวจากฉลามทั่วไปนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าผมบอกแล้วนะ ถ้ามีคนบอกว่าผมยังไม่บอกเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมบอกใหม่อีกรอบก็ได้อ่ะ โอเค ถ้างั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชม ไว้ไปนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับฟูบาย